สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ทำชุดคอนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน เลขไมล์170,000โลนะครับ คันนี้มี ซ่อมคอยอยแหลกเลยนะครับเพื่อนก็ชุดคอทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเฟืองดาวแล้วก็ทำชุดดันสปริงเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกัน อาการพวงมาลัยมีเสียงดังอยู่นะครับเพื่อน นี่เราโยกดูไม่ดังแล้วนะครับ ก็คันนี้นะครับเคยเปลี่ยนแหลกแท้มานะครับ แต่ลูกค้าจำไม่ได้นะครับ น่าจะเปลี่ยนมาช่วงประมาณแสนต้นๆนะครับ ก็ น่าจะวิ่งได้ 6-7 หมื่นโลนะครับ ก็แหลกมีอาการสึกนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่ถ่ายให้ดูนะครับ ก็สึกสามารถซ่อมได้นะครับ สึกประมาณไม่ถึงแสนโลเนี่ยซ่อมคุณภาพก็ดีเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราวิ่งไม่160,000 170,000แล้วมาซ่อมนะครับ คุณภาพแหลกเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับที่เราซ่อมช่วงต้นแสนโลนะครับ หรือยังไม่ถึงแสนโลนะครับเราซ่อมแล้วแต่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เปลี่ยนแหลกมาแล้วนะครับ พอเราเปลี่ยนแหลกมาแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราประกอบนะครับ ซ้ายขวาหมุนพวงมาลัยซ้ายขวาก็จะต้อง มีมุมเลี้ยวที่เท่ากันนะครับเพื่อนๆอันนี้ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับเพื่อนๆ หมุนไปทางซ้ายนะครับ คราวนี้เราหมุนไปทางขวานะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็แสดงว่า ซ้ายขวานี่มุมเลี้ยวเท่ากันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าครั้งที่แล้วที่ไปเปลี่ยนจากอู่ด้านนอกมานะครับ ก็คือเราจะรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยจะกินซ้ายไปนะครับ ประมาณสัก10 องศาได้นะครับเพื่อนๆ แต่ไฟไม่โชว์นะครับ ประมาณสัก10 องศาได้ คราวนี้เรามาซ่อมแหลกใหม่เนี่ยเราก็ต้องปรับตั้งให้มีระยะที่เท่ากันนะครับ ซ้ายขวาจะต้องเท่ากันนะครับเพื่อนๆไม่งั้นก็อาจจะมีผลเกี่ยวกับ กล่อง EPS ได้นะครับเพื่อนๆก็แนะนำถ้าเปลี่ยนแหลก หรือว่าซ่อมอะไรเกี่ยวกับพวงมาลัยนะฮะเราก็ต้องเซตให้ได้ค่าเดิมโรงงานก่อน ก็หมายถึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยพวงมาลัยต้องเท่ากันนะครับ แล้วเราค่อยไปตั้งศูนย์เอานะครับเพื่อนๆคราวนี้พอเราตั้งตรงแล้วเนี่ยฮะ ล้อยังเป็นศูนย์เดิมอยู่นะครับพอเราวิ่งพวงมาลัยก็จะเอียงนะครับเพื่อน อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอเราไปตั้งศูนย์เนี่ยเขาก็จะปรับพวงมาลัยให้ตรงนะครับ แล้วก็ค่อยไปปรับล้อตามนะครับเพื่อนๆก็เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ เอาละครับคันนี้ เราต้องไปตั้งศูนย์นะครับพอปรับ ทิศทางแหลกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเท่ากันนะครับพวงมาลัยก็จะเอียงนิดหนึ่งอย่างนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวเรา ไปตั้งศูนย์นะครับ ก็เป็นว่าเสร็จนะครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสดูนะครับ ว่ามีเสียงดังไหมนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆก็ไปตั้งศูนย์ทีเดียวเลยนะครับ ปกติไม่ให้ลูกค้าไปตั้งเองนะครับเพื่อนๆพอดีลูกค้า ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยจะไปตั้งศูนย์ให้เลยนะครับ ครับเสียงหายไปแล้วนะครับเพื่อนไม่มีเสียงแล้วนะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับเพื่อน นี้เราวิ่งล้อตรงนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าพวงมาลัยเอียงนะครับ ก็แสดงว่า center หลักเนี่ยไม่ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราต้องใช้ตัว rack เนี่ยเป็น center หลักนะครับ ส่วนล้อเนี่ยเราก็ไปตั้งศูนย์ปรับ ล้อเอาตาม ชุด rack นะครับ ครับผมเห็นไหมฮะเราก็จะเห็นว่ามันเอียงนะครับเพื่อนๆพอเราปรับ ไปตั้งศูนย์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเซตอยู่ในระบบค่าของโรงงานนะครับ ก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเท่ากัน ก็เป็นว่าเสร็จนะครับเพื่อนๆนี่นะครับจะรู้สึกว่าพวงมาลัยค่อนข้างคมนะครับ คมเลยนะครับล้อไปตามพวงมาลัยเลยนะครับเพื่อนไม่มีระยะรวมนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยน rack แท้มาด้วยนะครับ แต่ก็เริ่มสึกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเอามาซ่อมโอเวอร์ฮอนได้นะครับ ถ้าวิ่งเปลี่ยน rack แท้แล้ววิ่งแล้วปีหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามีช่องว่างเนี่ยครับ นำมาโอเวอร์ฮอนได้เลยนะครับ ถ้าไม่ถึงแสนโลนะครับ ก็ดีเลยนะครับ ก็อย่าให้เกินแสนโลนะครับเพื่อน เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองทางขรุขระกันนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เวลาเราเปลี่ยน rack เปลี่ยนอะไรแล้วเนี่ยก็ set rack ให้ได้ค่าโรงงานเหมือนเดิมนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องเท่ากันนะครับ แล้วเราค่อยไปตั้งล้อ เอาทีหลังนะครับ ก็หมายถึงตั้งศูนย์นั่นเองนะครับเพื่อน นะครับ ก็วิ่งทางขรุขระนะครับ เสียงไม่มีเลยนะครับ เสียงหายไปแล้วนะครับ คันนี้อย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับ โช้คบูชปีกนกลูกค้าได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่มีเสียงแหลกเลยนะครับเพื่อน ขับแล้วเกิดความมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะดังชุดคอด้วยนะครับ แป๊กแป๊กแป๊กแล้วก็ แหลกดังด้วยนะครับ เวลาเราขับเนี่ย ขับขี่เหมือนอะไรไม่แน่นนะครับเพื่อนเอาละครับก็เป็นนั้นว่าจบนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตั้งศูนย์กันก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้มารีวิวประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนสนใจก็ 90 7421 นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ